เพราะว่าเผื่อบางจุดมันไม่ใช่ใช่ไหมเราก็ต้องดูว่าทุกจุดใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
อ้าวอันนี้คือชัวร์นะสแตนเลส
กดติดตามช่องพี่อลิซกับน้องทาวินด้วยค่ะ
ใช้แบตเตอรี่เหรอพี่
แบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่
แบตเตอรี่แล้วเราก็เอา
น้ำยา น้ำกรดครับ
น้ำยาเช็ดน้ำกรด
ใช่น้ำกรด
รู้ได้ไงครับว่าเป็นสแตนเลสหรือไม่เป็นเลสมันจะเป็นสีอะไรพี่
อืม
ถ้าเป็นสีนี่คือสแตนเลสใช่ไหม คือสีออกเหลืองๆอ๋อถ้าเป็นสีเหลืองนี่คือสแตนเลส
สีเหลืองใช่ ของแท้ ถ้าเป็นสีแดงคือของปลอม
น่ะเดี๋ยวเราลองทดสอบเหล็กให้ดูหน่อยสิพี่ลองดูอ่ะเดี๋ยวเอาอีกจุดหนึ่ง เพราะว่าเผื่อบางจุดมันไม่ใช่ใช่ไหมเราก็ต้องดูว่าทุกจุดใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
อ้าวอันนี้คือชัวร์นะสแตนเลส แต่ถ้าเกิดเป็นเหล็กนี่จะเป็นสีอะไรพี่หรือว่าเหมือนเหมือนปกติ ถ้า test
แดงแดง
แดงเหล็กเป็นแดงอ้าวใช้จิ้มจิ้มเส้นเหล็กให้พี่เขาดู
อ่ะเนี่ยเนี่ยขอ test อ่ะพี่ลอง test
เล็กเล็กมันบ่แดงไอ้แดง
อยากรู้ อ่ะลองดูลองดู test test ทดสอบอยากรู้อยากรู้ เดี๋ยวลองดู
มันจะมีสามสี
เล็กบ่ขึ้น เล็กมันจะไม่ขึ้น
โอ้เหล็ก
อ๋อถ้าเป็นเหล็กมันจะไม่ขึ้น
ได้
อ่าดูอีกช่องรอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่ง อืมถ้าเป็นเหล็กมันจะมีประกายไฟด้วย
สีเหลือง
อ่าโอเค
ของแท้ของแท้ครับ
ของแท้ครับผมอันนี้ รับประกันคุณภาพ ข้างในนี่ลองลองเช็ดลอง
ลองให้ลองเลย
test ข้างในไหม test ข้างในไหมสปริง
ไอ้แก้วแก้วลองเอาสปริง
สปริง สปริงดูว่าสปริงเป็นเลสไหม น่าจะเลสเนอะเพราะว่าดูแล้วมันไม่เป็นสนิม
ไม่น่าจะใช่เหล็ก
เดี๋ยวลองดูครับอยากอยากรู้น่าจะเป็น
เลดแล้ว
เนอะ อุ้ยเลสแน่นอน เพราะว่าทั้งชุดนี่ซื้อมา ต่ออัน เลสเนอะ
ใช่เลด
อ่าโอเคจบอ่าละ
ทานล่างก็เลยนะ
ข้างล่างเลสหมดเลยครับ
เหล็กเหล็กของแท้เลย
น็อตก็น็อตเลสนะอันนี้น่าจะเป็นน็อตเลสหมด
นอนเลดครับ
เนอะโอเคชุดเดียวกันทั้งหมด วิธี test นะครับนี่ครับ ใช้กั้วแบตแล้วก็ใช้น้ำกด
โทษนะ
ถ้าเป็นสีเหลืองคือสแตนเลสครับอ่าโอเค